สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับ หาระยะเคลื่อนตัวนะครับที่จุด O นะครับ ในแนวราบนะครับ โดยใช้หลักการของงานเสมือนครับ นี่คือรูป ที่เราจะเอามาทำการคิดนะครับ จาก งานเสมือนนะครับ เราจะทำการลบแรงนะครับ2และ แรง1ตันนะครับออกนะครับและเราจะใส่ แรง นะครับ1ตันครับเข้าไปแทนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะหา reaction นะครับ ที่จุด support นะครับ จุดนี้นะครับจะมี reaction นะครับ2ตัวนะครับ หนึ่งจุดนะครับ จะมี reaction นะครับ1ตัวนะครับ เราจะทำการหา reaction นะครับ อันดับแรกนะหา reaction ที่หานะครับหาในแนวดิ่งนะครับ ในแนวดิ่งนะครับจะได้นะครับจากสูตรเป็น8/3นะครับ จะมีค่าเท่ากันทั้ง2ตัวนะครับ8/3นะ ต่อไปนะครับแรงแนวราบนะครับ เราจะเห็นว่ามีแรง1ตันนะครับจะทำเข้ามาครับ ดังนั้นนะครับ แรงแนวราบในส่วนของ P นะครับ F นะครับจะมีค่าเท่ากับ1นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการแยกคิดนะครับ จากสูตรของ อาจารย์ดอนนะครับ ก็ทำการแยกคิดแต่ละจุดนะครับ การแยกคิดนะครับ ที่นะครับจุด A ขออภัยนะครับที่จุด F นะครับ จะมีแรง reaction นะ จะทำลงมานะครับ8 3นะครับ ดังนั้นนะครับจะมีแรง พุ่งขึ้นนะครับ8/3นั่นครับ จะเห็นว่าแรงในแนวราบนะครับ ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น zero force นะครับ ก็เป็น zero นะครับ ก็จะกลายเป็น8/3นะครับ ต่อไปนะครับ ที่จุด E นะครับ มีแรง ขึ้นนะครับ8/3นะครับ และแรงในแนวราบนะครับทำอัดเข้ามานะครับ1นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เป็น zero force นะครับ เราก็จะได้ แรงนะครับ ในแนวราบนะครับ คือ1นะครับ หลังจากเราได้แล้วนะครับแรงในแนวราบนะครับ อย่างนี้จะได้เท่ากับ1นะครับ แรงอัดนะครับมีค่าเป็นลบนะครับ แล้วก็เราจะใช้สูตรของสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ สามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เราจะได้นะครับ เป็น v นะครับส่วนด้วย4นะครับจะเท่ากับ ส่วนด้วย3นะครับ เรารู้ h นะครับว่าเท่ากับ1อย่างนั้นนะครับค่า v นะครับจะได้ เป็น4ส่วน3นะครับ เราก็จะได้ค่านะครับเป็น4ส่วน3นะครับเป็นแรงอัดครับ พอเราได้ค่าเป็น4ส่วน3แล้วนะครับ แรงที่กระทำลงมานะครับ ในจุด E นะครับก็จะมีค่าเป็น4ส่วน3ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะได้แรงตัวนี้นะครับเป็น4ส่วน3นะครับ เรามาดูที่จุด D นะครับจุด D เรารู้แรง ในแนวทะแยงนะครับ แรงอัดนะครับ แนวราบเป็น1นะครับแนวดิ่งคือ4นะครับ เป็น3เรารู้แรงนะครับ จะมีแรงดึงออกมานะครับ8ส่วน3นะครับ จะเห็นว่าจะต้องมีแรง ดึงขึ้นไปนะครับเพื่อให้มัน สอดคล้องนะครับ อีก8อีก4ส่วน3นะครับ เราจะรู้ค่าตรงนี้เป็น4ส่วน3นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะรู้ แรงแนวราบนะครับมีค่าเท่ากับ1ครับเป็นแรง ดึงนะครับ เราจะรู้ค่าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น1นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนก็จะมีค่าเป็น1เช่นเดียวกัน เราจะทำการ ลงแรง นะครับ เราจะเห็นว่าแรงแนวราบเป็น1นะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้ เป็นแรงอัดมีค่าเป็นลบนะครับ ในแนวดิ่งก็จะมีค่าเป็น4ส่วน3นะครับ เราก็จะมีค่าตรงนี้นะครับเป็น4ส่วน3นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า4ส่วน3กับ4ส่วน3ในตัวนี้นะครับ มีค่านะครับหักล้างกันหมดแล้วนะครับดังนั้นนะครับค่าส่วนนี้จะเป็นค่า zero force นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราได้แล้วนะครับแนวทะแยงก็จะมีค่าเป็น จะรู้ค่าตรงนี้นะครับก็คือ1ครับ3นะครับเป็นแรงอัดนะครับ เรารู้ค่าแล้วนะครับ ในส่วนของ เส้นนี้นะครับ เป็นค่าเป็นแรงดึงนะครับคือ4/3นะครับ จะเห็นว่านะครับ ขออภัยนะครับที่ลืมเขียนนะครับจะเห็นว่าในส่วนของ จุด B นะครับหรือจุด O ของเรานะครับ มีค่านะครับมีแรงกระทำเข้ามานะครับ1นะครับ จะเห็นว่านะครับหักล้างทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับเป็นค่าเป็น ตัวฟอร์สนะครับ เราจะมาลง ทั้งหมดก่อนนะครับจะมาลงแรงทั้งหมดก่อนนะครับ -4/3นะครับ นะครับ จะเห็นว่านะครับเรา ได้คิดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปคำนวณต่อนะครับ โดยใช้สูตรนะครับ เราจะคำนวณในโปรแกรม Excel นะครับ เราจะกำหนดชิ้นงานนะครับเป็นงานที่1ครับ ชิ้นงานที่9นะครับ เราจะไปดู งานนะครับ เราจะให้ชิ้นงานนี้นะครับ เป็นชิ้นงานที่2นะครับ เป็น3นะครับ4นะครับ5ซึ่งนะครับในชิ้นงานนะครับเราจะเปรียบเทียบกันระหว่าง S กับ U นะครับ โดย งานเก่าของเราจะให้เป็น S นะครับ และงานใหม่ของ เราจะไปคำนวณกันนะครับ S นะครับ S นะครับ ชิ้นงานที่1นะครับ คือ-3นะครับ ต่อไปเป็น-2ต่อไปนะครับชิ้นงานแรกต้องเป็น0นะครับ ชิ้นงานที่2เป็น-3นะครับ งานที่2 3เป็น2 เป็นงานต่อไปนะครับ8ส่วน3นะครับ อันนี้คือปัญหาที่ Excel นะครับเราจะมาการเปลี่ยน นะครับ แล้วเราทำงานคลิกขวานะครับแล้วก็ format cell นะ เปลี่ยนเป็น number นะครับ เราก็เขียนใหม่นะครับ หน้าที่5นะครับ20 3ครับ 0ครับ ที่งานที่7คือลบ8ส่วน3นะ งานที่8ก็คือ5นะครับ ส่วนงาน9เท่ากับ10 10ส่วน3ครับ ส่วน3นะครับ งานที่1ของครูนะครับเป็น0ครับ เป็น1นะครับ ต่อไปนะครับคือ4ส่วน3นะครับ เป็น4ส่วน3นะครับ งานที่4นะครับเป็น ต่อไปนะ ต้องเป็น งานที่3นะครับ งานที่3เป็น0ครับ งานที่4นะครับลบ4ส่วน3นะครับ งานที่5นะครับ8ส่วน3นะครับ8ส่วน3นะครับ6ครับ0นะครับ7นะครับ เป็น4ส่วน3นะครับ 3 ชิ้นงานที่8เป็น-5ส่วนด้วย3นะครับ ชิ้นงานที่9นะครับ ก็เป็น-5ส่วน3ครับ เราจะมาใส่ความยาวนะครับของแต่ละชิ้นส่วนนะครับ3 3งานที่5 4 7งานที่6เป็น4นะครับ7เป็น4นะครับ งานที่5งานที่8ก็เป็น9นะครับ9เป็น5นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาการคิดนะครับ แต่ละอันมาคูณกันนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็จะหาผลรวมนะครับ ของ SUL นะครับ เขียนนะครับเท่ากับ แล้วก็ใส่ สักครู่นะครับ ซึ่งเราได้เลยนะครับ เราจะได้ผลรวมนะครับ SUL นะครับ แล้วก็นะครับ จาก โจทย์นะครับเราจะมี ค่า A กับค่า E ที่กำหนดมาให้นะครับโดยค่า A นะครับจะมีค่าเท่ากับนะครับ50นะครับ ลูกบาศก์เซนครับ ส่วนค่า E นะครับ มีค่าเท่ากับ2ล้านนะครับ หน่วยเป็น ได้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับเราจะได้ ค่าทั้งหมดมาแล้วนะครับเราจะทำการแทนสูตรนะครับ ได้เท่ากับนะครับ S ได้นะครับ summation นะครับ ซึ่งนะครับเราจะทำการเปลี่ยน หน่วยนะครับของ สูตรนะครับโดยเราจะเปลี่ยนจาก ตันนะครับเป็นกิโลนะครับไปทำการผันนะครับ และจาก เมตรเป็นเซนนะครับเราจะทำการคูณอีก100นะครับ และทำการหารนะครับ หารด้วย A นะครับ คูณกับ B นะครับ จะได้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับค่าที่เราได้มานะครับจะเห็นว่าเป็นค่าติดลบนะครับ เนื่องจากนะครับเราได้ทำการ ใส่นะครับ เครื่องหมายนะครับ ผิดนะครับ ดังนั้นนะครับ จากรูปนะครับจะเห็นว่า เครื่องหมายในส่วนตรงนี้ครับจะต้องเป็น เครื่องหมาย ที่ออกนะครับจาก ชิ้นงานนะครับ ไปหนึ่ง อย่างนี้นะครับเราจะไปทำการดูที่ CCC ทัชนะครับ เราทำการ เมื่อเราได้รูปมาแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่นะครับหาค่าระยะนะครับเคลื่อนตัวนะครับ จะเห็นนะครับว่าที่จุดนะครับ O นะครับหรือ จุดที่6นะครับ มีค่านะครับ พุ่งออกนะครับ 0.178 นะครับ ซึ่งเท่ากับที่เราได้คำนวณมือนะครับ มาแล้วนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ